สวัสดีครับ กลับมาพบกับ HelloQQ รีวิวกันอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้นำเสนอ smartwatch อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ HW ยี่สิบสอง Plus นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราเห็นนะครับ ข้างหน้าก็จะเห็นเป็น Wireless Charger เลยนะครับ เป็น smartwatch อีกตัวนะครับที่ออกมาสักพักแล้วนะครับ ร้านเราก็นำมารีวิวแล้วก็จำหน่ายด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ HelloQQShop นะครับ มีมากมายหลากหลายช่องทางนะครับ หลักๆก็จะมี Shopee Lazada เจ ดี Central นะครับ แล้วก็ติดต่อสอบถามกันมาที่ ไลน์ แอดหรือว่า Facebook ของทางร้านได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ฟังก์ชันจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปดูกันเลยครับ ครับเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับ ตัวกล่องนะครับ ด้านหน้ากล่องนะครับ จะเขียนว่า HW นะครับ ยี่สิบสอง Plus นะครับ ตามมาด้วยชื่อแอปพลิเคชันนะครับ WearFitPro นะครับ ส่วนต่อมานะครับ จะบอกเลยนะครับว่าเป็น Wireless Charger นะครับ ไม่มี Magnetic แล้วนะครับ เป็น Wireless Charger นะครับ แล้วก็บนหน้ากล่องนะครับ มีให้ดู สาม สีอย่างนี้นะครับ พลิกมาดูที่ข้างกล่องนะครับ จะเขียนว่า สี่สิบสี่มิลลิเมตร ตัวนี้ก็สามารถใส่สาย สี่สิบสี่มิลลิเมตร ตามที่เขาบอกได้นะครับ มาอีกด้านหนึ่งนะครับ มาทางด้านขวานะครับ ด้านขวาก็จะเป็นสีนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ Black Aluminum Case นะครับ แล้วก็ Black อ่า Sand Sport Band นะครับ ก็จะเป็นสาย strap สีดำนะครับ ลองมาดูสีอื่นกันบ้างนะครับ ที่มีตอนนี้ก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเขียนว่า Blue Aluminum Case นะครับ แล้วก็ Blue Sand Sport Band นะครับ ก็คือเป็นสายสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเป็น Aluminum Case นะครับ ก็คือสไตล์อลูมิเนียมนะครับ สีน้ำเงิน แล้วมีอีกสีหนึ่งนะครับ สีชมพูนะครับ เขาก็จะเขียนนะครับว่า Pink Aluminum Case นะครับ อย่างนี้นะครับ ให้ดูนะครับ Pink Aluminum Case แล้วก็ Pink Sand Sport Band นะครับ เดี๋ยวนี้เขาเขียนไว้ด้านข้างด้วยเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ผมพลิกมาดูนะครับ ด้านหลังก็เป็น specification นะครับ ก็จะบอกว่าขนาด package size เท่าไหร่นะครับ ก็คือขนาดตัวกล่องนี้เท่าไหร่ แล้วก็บลูทูธรองรับ ห้าจุดสอง นะครับ Memory นะครับ มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู chipset นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เอช เอส หกหกสองหนึ่ง นะครับ chipset เอส ซี เจ็ด นะครับ เอส ซี เจ็ด อาร์ สามสิบ นะครับ อ่านเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น chipset ใหม่นะครับ แล้วก็หน้าจอ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็รองรับ Android ห้าจุดศูนย์ และ iOS สิบ ขึ้นไปนะครับ แอปบอกเลยนะครับ WearFitPro นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ผมเปิดออกมานะครับ เขย่านิดหน่อยนะครับ ให้มันออกนะครับ แสดงว่ากล่องก็ทำมาแน่นหนาดีนะครับ ตัวนี้ถือว่าทำมาแน่นหนาเลยนะครับ เวลาดึงออกดึงออกยากนิดหนึ่งนะครับ เปิดมานะครับ ตัวนี้ตัวกล่องผมไว้ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เปิดมานะครับก็จะเป็น cover นะครับ ก็เป็นปกนะครับให้ดูนะครับ ลักษณะต่างๆนะครับของตัวเรือนนาฬิกาก็จะชี้แจง เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังตามที่เขาชี้แจงตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ตามปกติที่เรารีวิวกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็น soft case นะครับ ก็จะบอกนะครับวิธีการใส่สายนะครับ นี่ครับก็จะบอกนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือ อ่ามีภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับ ลองอ่านดูได้นะครับ เดี๋ยวผมตัวนี้ใส่สายผมไม่ได้ใส่ให้ดูนะ เพราะว่ามันก็ ก็เลื่อนเข้ามานะครับ อย่างที่เขาบอกก็คือ attach band ก็คืออ่าเสียบเข้าไปโดยการสไลด์เข้าไปนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็ตัวเป็นตัวตัวเรือนนะครับ ข้างหน้าเขียน HW ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็มีชื่อแอปพลิเคชัน WearFitPro นะครับ เปิดมาด้านในนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ต้องเป็นที่ชาร์จนะครับ เป็น wireless charger นะครับ เดี๋ยวผมลองชาร์จให้ดูแล้วกันนะครับว่าชาร์จแล้วมันจะขึ้นลักษณะไหนนะครับ ส่วนระยะเวลาการชาร์จเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งแล้วครับ ผมไปใส่สายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกลับมาชาร์จให้ดูนะครับว่าชาร์จแล้วจะขึ้นสถานะเป็นอย่างไร หลังจากใส่สายเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ตัวเรือนเป็นลักษณะนี้นะครับ ก่อนจะไปดูส่วนอื่นนะครับ ผมพามาดูตัวเรือนภายนอกกันสักนิดนึงนะครับ เริ่มจากจอกันเลยนะครับ จอนะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบนูนออกมาอย่างนี้นะครับ เป็นสกรีนขอบนูนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมหมุนให้ดูช้าๆนะครับ ตัดขอบมนเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ส่วนตัวสกรีนนะครับ จะเป็นสกรีนเรียกได้ว่าเกือบดำเลยทีเดียวนะครับ ดูนะครับ เห็นขอบนะครับ ถ้าเราไม่สังเกตจะไม่เห็นขอบจอเลยทีเดียวนะครับ ปกติถ้าสกรีนคุณภาพไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะเห็น รอยสกรีนตรงนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ในขณะที่เรายังไม่ได้เปิดหน้าจอนะครับ พลิกมาดูทางด้านขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเม็ดมะยมนะครับ ผมโฟกัสให้ดูนะครับ โอเคครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเม็ดมะยมนะครับ ตัวนี้เป็นขอบแดงนะครับ แล้วก็ตัดขอบนูนเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เราจับถนัดขึ้นนะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันการหมุนด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มด้านล่างนะครับ ปุ่มยาวด้านล่างสามารถใช้งานได้ทั้งสองปุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นรูไมโครโฟนนะครับ พลิกมาด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นรูลำโพงนะครับ เป็นรูลำโพงใช้ได้ทั้งสองรูนะครับ เสียงก็น่าจะออกมาดีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูฟังเสียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวรับนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ขอบนูนนะครับ พร้อมพิมพ์ลายภาษาอังกฤษล้อมรอบนะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมไปชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมชาร์จให้ดูนะครับ ว่าเป็นชาร์จ wireless แล้วจะขึ้นลักษณะไหนนะครับ แล้วก็ชาร์จทิ้งไว้แล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันนะครับ ครับขณะนี้นะครับผมปิดไฟเพื่อให้เราเห็นนะครับว่าสถานะการชาร์จนะครับขึ้นเป็นลักษณะไหนนะครับ ส่วนที่ผมจะให้ดูอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จจะมีไฟสถานะการชาร์จอยู่ด้วยนะครับ ถ้ากระพริบอยู่แปลว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ลืมพูดถึงไปนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็น wireless charger นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นพินตัวรับนะครับที่เป็นรูทองแดงนะครับสองรูนะครับด้านบนหรือด้านล่างนะครับ ซึ่งปกติเราจะเห็นนะครับ ก็ทำให้ตัวเรือนนะครับเรียบเนียนนะครับ มีความสวยงามมากกว่าเดิมนะครับ โอเคครับ หลังจากชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเปิดเครื่องกันเลยนะครับ วิธีการเปิดเครื่องก็กดปุ่มเว้นประโยคค้างไว้นะครับ ประมาณ สามถึงห้า วินาทีนะครับ ครับจะเห็นว่าไม่มี boot screen นะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นหน้าปัดหน้าจอแรกมาเลยนะครับ พร้อมกับส่งเสียงด้วยครับ เป็นเสียงของการเปิดเครื่องแล้วก็การปิดเครื่องนั่นเองนะครับ เริ่มต้นมานะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ที่หน้าจอนะครับ ก็จะเห็นว่ามีความคมชัดนะครับ มีความมืดสนิทนะครับ อันนี้คือภาพตรงกับที่ คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ ภาพก็จะสีดำแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู Watch Face กันเลยนะครับ Watch Face ตัวนี้มีทั้งหมด สิบแปด รูปแบบนะครับ บนตัวเรือนนะครับ และสามารถดาวน์โหลดได้จากแอปพลิเคชันอีกเป็นร้อยแบบนะครับ ผมเริ่มที่หน้าจอแรกนะครับ หน้าจอนี้นะครับก็จะเป็นเวลานะครับ แสดงวันที่นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดมีการ sync อากาศขึ้นมานะครับ สภาพอากาศขึ้นมาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมไปหน้าจอต่อไปเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็กดปัดนะครับ ปัดซ้ายปัดขวาได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่มี sidebar นะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับเป็นสไตล์นะครับ อ่านยากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวเลขพอจะรู้นะครับ สิบสอง นะครับ ตรงนี้ สาม แล้วก็ เก้า นะครับ สิบสอง สาม หก เก้า นะครับ โอเคครับปัดต่อไปนะครับ อันนี้คุณผู้หญิงน่าจะชอบนะครับ เป็นรูปยูนิคอร์นนะครับ ต่อมาครับรูปไฟนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าแอนิเมชันนะครับ frame rate ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ ดูมีพลังเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมปัดต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับ เป็นสไตล์สีเขียวนะครับ ปัดต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ารักนะครับ เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นมนุษย์อวกาศนะครับ ห้อยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ครับ To Put On นะครับ เป็นเพลง เป็นแอนิเมชันนะครับ ที่เอาไปประกอบเพลงชื่อดังอย่างเช่น To Put On นะครับ เลขสอง แล้วก็ Put แล้วก็ Horn นะครับ เป็นเพลงของเวียดนามนะครับ ลองไปเปิดฟังผมขึ้นชื่อให้นะครับ ตัวต่อมานะครับ อันนี้เป็น standard นะครับ มีเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น Toy Story นะครับ เป็น Woody นะครับ โบกมือนะครับ ไปต่อเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหน้าจอนี้ก็จะมีบอกแคลอรี่นะครับ บอก heart rate นะครับ อยู่ด้วยนะครับ พร้อมวันที่นะครับ แล้วก็เวลา ไปกันต่อครับ อันนี้ครับ เหมือนจะนิ่งๆนะครับ แต่เป็นแอนิเมชันนะครับ ผู้หญิงผู้ชายนะครับ อ่า แล้วก็เป็นเวลานะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นหน้าปัดคลาสสิกหน่อยไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เหมือนควาร์ตเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น multiple เข็มตัวนี้เดินด้วยนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ เข็มข้างล่างนี้ก็จะเดินหมุนไปด้วยนะครับ ถ้าเราเห็นนะครับ ไปกันต่อครับ สไตล์คล้ายๆเดิมนะครับ แต่คลาสสิกขึ้น อันนี้เป็นมิกกี้เมาส์นะครับ ก็จะด้านล่างมี เอช อาร์ ด้วยนะครับ Heart Rate นะครับ โอ้ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นแอนิเมชันของหน้าจานะครับ คิดว่ามันน่าจะตัวอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ไปกันต่อครับ กลับมาหน้าจอเดิมนะครับ ตัวนี้มีเอ่อ Watch Face นะครับ มีทั้งหมด สิบแปด รูปแบบนะครับ สามารถอัปโหลดได้ด้วยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ผมพาไปดู shortcut menu นะครับ shortcut menu ก็ทำการปัดลงมาหนึ่งครั้งนะครับ ด้านบนสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อการโทรนะครับ ถ้าเราแบบไม่อยากให้เสียงมาออกนาฬิกา เราสามารถกดปิดได้ตรงนี้นะครับ หรือกดเปิดไว้นะครับ อันนี้เป็นค่าแสงนะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ปรับค่าแสงหน้าจอนะครับ ค่อนข้างล้ำทีเดียวนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นจ่ายเงินนะครับ ถ้าใครเชื่อมต่อพวก Alipay หรือว่า WeChat Pay หรือแม้แต่ PayPal นะครับ สามารถใช้ตัวนี้เชื่อมต่อ คิว อาร์ Code ได้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ เป็น คิว อาร์ Code สามารถใช้จ่ายตังค์ก็เลยไม่ได้เชื่อมไว้นะครับ ส่วนตัวนี้เปิดเผยได้นะครับ เป็น Facebook นะครับอันนี้สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ WeChat แล้วก็ Facebook นะครับ มีอีก อีกหนึ่งประเภทนะครับน่าเราน่าจะไม่ได้ใช้น่าจะเป็น WhatsApp นะครับ ตัวนี้ก็เป็น คิว อาร์ Code นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นของ Facebook เพจ HelloQQ นะครับ ก็สามารถ สแกนแล้วก็เข้าไปที่เพจได้เลย หรือว่าเรามี contact ของเราเองนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เวลาต้องการสแกน add เพื่อนก็สามารถ add ได้จากนาฬิกาเลยนะครับ อ๋อ นี่ไงครับ มีทั้งหมดนะครับ มี WeChat มี Facebook มี คิว คิว Twitter นะครับ แล้วก็มี WhatsApp นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นล็อกหน้าจอนะครับ ตัวนี้เวลาถ้ากดล็อกก็ต้องกดค้างไว้ สาม วินาทีนะครับ ในการปลดล็อกหน้าจออย่างนี้นะครับ ก็จะเข้ามาเวลาใช้เวลาที่เราแบบเผลอไปกดหรืออะไรเงี้ยเราไม่ต้องให้มันเคลื่อนก็ใช้เมนูนี้นะครับ ตัวนี้เป็น option นะครับ option คือตรงกลางนี้นะครับ เข้าไปตั้งค่านะครับ ขออภัยครับ ตรงนี้นะครับตั้งค่านะครับ ลองมาลองมาดูที่ about กันบ้างนะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ห้า นะครับ ใครที่ซื้อใหม่รุ่นใหม่ๆนะครับ รุ่นอัปเกรดมาจากของเดิมก็จะได้เป็นเวอร์ชันใหม่เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ชื่อต้องเป็น HW ยี่สิบสอง Plus Application ก็เป็นตัวนี้เป็น WearFitPro นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูการใช้งานกันเลยนะครับ ก่อนจะไปดูเมนูการใช้งานนะครับ มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าปัดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนของ ไลน์ นะครับ มีไอคอน ไลน์ ขึ้นมาด้วยนะครับ ยกตัวอย่างอ่าลองอ่านภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยอ่านได้ชัดเจนนะครับ มีภาษาไทยปนภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับ โดยปกตินะครับซีรีส์ HW นะครับจะมี sidebar นะครับโดยการปัดซ้ายมาทางขวานะครับแต่ตัวนี้นะครับจะไม่มีนะครับเขาจะทำเป็นรูปแบบการใช้ฟังก์ชันที่ใช้ล่าสุดนะครับเป็นเมนูที่ใช้ล่าสุดนะขึ้นมาแทนนะครับโดยการแตะไปที่หน้าจอสองครั้งอย่างนี้นะครับก็จะขึ้นมาเป็น ฟังก์ชันที่ใช้ล่าสุดหรือเมนูที่ใช้ล่าสุดนะครับขึ้นมาทางด้านข้างนะครับให้เรากดเลือกได้ง่ายๆนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มาแทน sidebar นะครับ มาดูส่วนของเมนูกันบ้างนะครับเมนูนะครับกดเข้ามานะครับก็จะเป็นเมนูลักษณะ Bubble Bridge นะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นอ่าเป็นกลมๆนะครับดูความลื่นนะครับความลื่นค่อนข้างลื่นเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ค่อนข้างหรอกครับลื่นเลยครับอย่างนี้เรียกได้ว่าลื่นมากเลยนะครับ ถ้าใครถนัดแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ถ้าใครไม่ถนัดแบบนี้มันมีเมนูสไตล์อื่นด้วยนะครับก็กด เปลี่ยนสไตล์เมนูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเก้าช่องเอ้ยหกช่องนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับเขาทำเป็นรูปแปะมาเลยนะครับ และแบบสุดท้ายนะครับก็เป็นแบบ description นะครับไอคอนกับ description นะครับตัวนี้จะสลับซ้ายขวานะครับ อันนี้เป็นรูปแบบเมนูนะครับก็กดเปลี่ยนได้สามรูปแบบอ๋ออีกอีกอย่างหนึ่งนะครับสามารถหมุนได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับหมุนย่อขยายสำหรับ Bubble Bridge นะครับ ขยายสุดได้แค่นี้นะครับตัวต่อมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นหมุน สำหรับในการเปลี่ยนหน้าจอเมนูนะครับ แบบสุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็อันนี้ก็จะค่อยๆหมุนขึ้นนะครับแบบสไตล์อนาล็อกเลยนะครับ ครับเริ่มจากเมนูแรกของตัว HW ยี่สิบสอง Plus นี่นะครับก็จะเป็นเมนูอัตราการเต้นของหัวใจนะครับหลังจากเรากดไปนะครับตัวเซ็นเซอร์ ก็จะกระพริบแบบนี้นะครับเพื่อวัด อัตราการเต้นของหัวใจนะครับสามารถดูรายละเอียดได้นะครับด้านล่างก็มีนะครับการวัดรายวันนะครับว่า แต่ละช่วงเวลานะครับอัตราการเต้นหัวใจเราเป็นเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้วัดนะครับเราพรีวิวกันไปเรื่อยๆครับส่วนต่อมาก็เป็นความดันโลหิตนะครับเช่นเดียวกันครับหลังจากกดก็จะมีแสงสีเขียวนะครับกระพริบนะครับเพื่อตรวจวัดนะครับ ส่วนต่อมาก็ออกซิเจนในเลือดนะครับ ลองมาดูส่วนต่อมาหลังจากโหมดสุขภาพพวกการวัดอัตราการเต้นหัวใจแล้วนะครับก็จะมีโหมดกิจกรรมนะครับการแจ้ง กิจกรรมการแจ้งมีอะไรบ้างเอ่ยมีวิ่งกลางแจ้งขี่จักรยานนะครับวิดพื้น อ่าอันนี้น่าจะเดินนะครับ เขียนว่าด้วยเท้าแต่จริงๆการเคยเดินมีปีนผาก็คือปีนเขานะครับ แล้วก็กิจกรรมกีฬาอื่นๆลองมาดูสักโหมดนึงนะครับวิ่งกลางแจ้งเข้าไปมีอะไรแสดงขึ้นบ้างนะครับ ก็มีเวลานะครับการการออกกำลังกายนะครับมีจำนวนเก้ามีแคลอรี่ มีอัตราการเต้นหัวใจนะครับมีเก้าต่อ minute ก็คือเก้าต่อนาทีนะครับจำนวนเก้าต่อนาทีนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ระยะทางนะครับสามารถกด pause ได้ กด continue ก็คือวิ่งต่อได้แล้วก็กดหยุดได้นั่นเองนะครับ เมนูต่อมานะครับเป็นเมนู วิ่งในร่มนะครับ ออกกำลังกายในร่มนะครับไม่ใช่วิ่งในร่มก็มีวิ่งในร่มปั่นจักรยานในร่มวิดพื้นผลักพื้นอ่าวิดพื้นกับผลักพื้นอันนี้น่าจะเป็นซิทอัพนะครับอันนี้ก็เป็นวิดพื้นนะครับ แล้วก็การ กิจกรรมการเคลื่อนไหวฟรีก็ช่วงยกน้ำหนัก หรือว่าการเต้นแอโรบิกก็สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนต่อมาแล้วก็เป็นความดันนะครับเป็นความดันอากาศนะครับตัวนี้ไม่ใช่ความดันเลือดของเรานะครับ เป็นความดันอากาศนะครับตัวนี้ sync มาจากแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวต้องรอเขา sync มาแล้วก็จะขึ้นเป็นความดันอากาศขึ้นมานะครับ ตรวจสอบการนอนหลับครับตัวนี้ก็ใส่นอนนะครับ ช่วงกลางคืนแต่ต้องเปิดโหมดในแอปพลิเคชันด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทีว่าเปิดตรงไหนนะครับ มันจะตรวจวัดทุกชั่วโมงนะครับตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจทุกชั่วโมง ส่วนต่อมานะครับเลื่อนขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ปรับเนี่ยปรับขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวนั้นเป็นข้อมูลนะครับข้อมูลการออกกำลังกายรายวันนะครับตัวนี้ ก็จะขึ้นอย่างเมื่อกี้ผมเดินไปนิดเดียวนะครับก็จะขึ้นมา สี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม กิโลเมตรนะครับ ไปกันต่อครับตัวนี้เขาไม่ได้ย้อนกลับมานะเราต้องไล่ไปใหม่ โอเค มาถึงการหายใจตัวนี้โหมดฝึกการหายใจนะครับอันนี้มีการตั้งค่าด้วยว่าเราจะหายใจฝึกการหายใจกี่นาทีสองนาทีหนึ่งนาทีเป็นต้นนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ มีจังหวะการหายใจจะเอาแบบช้าปกติหรือว่าเร็วขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูว่ามันคืออะไรโหมดการหายใจมันคือการฝึกสมาธินั่นแหละครับตอนหายใจเข้านะครับเครื่องจะสั่นนะครับอย่างนี้ก็หมายถึงเราหายใจเข้าไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากหยุดนะครับหายใจออกก็ผ่อนลงเครื่องก็จะหยุดสั่นนะครับตัวนี้ก็จะมีการสั่นบอกด้วยนะครับ มาดูส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนสมุดโทรศัพท์นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูฟังก์ชันของสมุดโทรศัพท์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ตอนที่โทรเนี่ยเดี๋ยวผมจะหันไมค์ไปด้านตัวเรือนนะครับเราจะได้ยินเสียงมันเต็มๆว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับเข้ามาในฟังก์ชันสมุดโทรศัพท์นะครับตัวแรกจะมี sub menu นะครับเป็นสามตัวนะครับตัวแรกนะครับจะเป็นประวัติการโทรนะครับตัวที่สองนะครับเป็นสมุดโทรศัพท์ตัวนี้เราต้อง sync ขึ้นมาจากแอปพลิเคชันนะครับเลือกเบอร์ที่เราต้องการจะใช้บนตัวเรือนนาฬิกานะครับตัวที่สามเป็น dial นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะกดโทรนะครับแต่เดี๋ยวผมหันไมค์ก่อนแล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงโทรเลยว่าเสียงการโทรออกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
สิบเอ็ดสองสวัสดีค่ะ For English please press nine สั่ง The Pizza Company Urban Pizza กดหนึ่ง สั่งบอนชอน Burger King Sizzler เอส แอนด์ พี กดสอง สั่ง Swensen's Dairy Queen The Coffee Club กดสาม
ใครดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็มีเทคนิคฝากเลยนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเราหมุนเม็ดมะยมนะครับ มันจะขึ้นช้านะครับ วิธีการนะครับก็ปัดขึ้นเร็วๆหนึ่งครั้งนะครับ อย่างนี้นะครับ เขาจะจับตามครั้งสุดท้ายที่เราเลื่อนอตัวเมนูขึ้นนะครับ ว่าเราต้องการความเร็วระดับไหนนะครับ อย่างนี้ก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับมาดูกันต่อนะครับ นาฬิกาจับเวลานะครับนะครับ ก็จะวิ่งตามเวลาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีรอบนะครับ กดหยุด กดเล่นได้นะครับ กด continue จับเวลาได้นะครับ ก็กดออกออกมานะครับ มาดูตัวต่อมานะครับ เมนูต่อมานะครับ เป็นนาฬิกาเป็น เอ็ม อี ที นะครับ เป็นสถิติการออกกำลังกายรายสัปดาห์นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น หนึ่งร้อย นี่คือสุขภาพจะดีมาก เพราะเราออกกำลังกายเยอะนะครับ ถ้าเกิดน้อยลงมาก็ตามสัดส่วนที่เราออกกำลังกายในแต่ละสัปดาห์ในช่วงวันในสัปดาห์นั่นเองนะครับ ตัวนี้นาฬิกานับถอยหลังนะครับ กดนะครับก็จะเป็นการนับถอยหลังนะครับ เป็นฟังก์ชันมาตรฐานนะครับที่ smartwatch มีนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ก็เป็นข้อความนะครับ เหมือนที่ เรา เลื่อนขึ้นนะครับ ปัดขึ้นจากหน้าจอหน้าปัดนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ดนตรีครับเดี๋ยวลองลองลองเข้าโหมดดนตรีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพามาดูอีกทีดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมหันไมค์ไปทาง ตัวเรือนนะครับ เพื่อจะได้ฟังเสียงดนตรีนะครับ แล้วก็เปิดจุกให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมติดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนท้ายผมมานะครับ สภาพอากาศนะครับ sync ทุก หกสิบ นาทีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องคิดเลขนะครับ มีเป็นฟังก์ชันมาตรฐานแล้วนะครับ ของตัว smartwatch นะครับ ตัวนี้รีโมทการถ่ายภาพนะครับ ก็ถ่ายไปที่มือถือนี่แหละครับ เขย่าตัวเรือนนาฬิกานะครับ ก็ถ่ายภาพได้นะครับ ตัวนี้ก็ option ดูที่ option กันเลยก็ได้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็มีลดแสงเวลาเปิดปิดหน้าจอนะครับ ตัวนี้ตั้งได้สูงสุด สิบห้า วินาทีนะครับ ยกข้อมือตรงนี้นะครับ สามารถที่ใครที่พลิกข้อมือนะครับ หาไม่เจอนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มีโหมดรบกวน มีโหมดเสียงและการสั่นสะเทือน ตัวนี้ใช้สำหรับการแจ้งเตือนและการโทรเข้านะครับ ส่วนต่อมานะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ รหัสผ่าน ตรงนี้เราสามารถเซตรหัสผ่านได้ด้วยนะครับ ใครที่ลืมรหัสผ่านก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ก็จดเอาไว้ด้วย เพราะว่าถ้าเราลืมรหัสผ่านก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ต้องกดรหัสให้ถูกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูโหมดดนตรีนะครับครับ ในส่วนของรีโมทการเปลี่ยนเพลงนะครับ ตัวนี้เราเปิดแอปพลิเคชันที่ใช้เล่นเพลงขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราสามารถกดสั่งเล่นจากตัวเรือนนาฬิกาได้เลยนะครับ
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ผู้เรียนไม่คิดให้เธอไปจากชี
ครับเมื่อสักครู่ก็เป็นโหมดดนตรีนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับในเมนูที่เราเล่นกันนะครับตัวนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนการเปลี่ยนภาพหน้าจอผ่านแอปพลิเคชันกันบ้างดีกว่านะครับผมเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ WearFitPro นะครับ เรามาดูส่วนแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันนะครับหลังจากเชื่อมต่อนะครับก็จะขึ้น HW ยี่สิบสอง Plus นะครับแล้วก็บอกแบตเตอรี่ทางด้านบนแบบนี้นะครับหลังจากเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีจำนวนก้าวมีแคลอรี่มีระยะทางสรุปให้คร่าวๆนะครับมาดูส่วนต่างๆนะครับของแอปพลิเคชันนะครับ ดูในส่วนของตลาดหน้าปัดนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าปัดที่เราสามารถดาวน์โหลดนะครับเพิ่มเติมได้มีมากมายเลยนะครับส่วนใหญ่ที่เขาเลือกกันก็จะเป็นแบบฟรีนะครับเพราะมันจะมีบางส่วนที่ต้องเสียเงินนะครับถ้าสังเกตดูก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ dollar sign นะครับแล้วก็มีตัวเลขจำนวนเงินที่เราต้องการต้องซื้อนะครับอย่างเช่นสองดอลลาร์ก็ประมาณหกสิบบาทประมาณนั้นนะครับ ลองมาดูส่วนที่เป็นฟรีนะครับให้ไปที่โหมดปัจจุบันนะครับหน้าจอเมนูปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นฟรีก็มีมากมายหลากหลายเลยนะครับเดี๋ยวผมลองอัปโหลดให้ดูสักรูปหนึ่งนะครับ เอารูปรูปแรกเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับกดไปที่การติดตั้งนะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดมานะครับหลังจากดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์การอัปโหลดขึ้นที่ตัวเรือนนาฬิกาแบบนี้นะครับ เราก็รอนะครับรอจน การอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แล้วกันนะครับ โอเคครับอัปโหลดเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าจอเหมือนกับ ที่อยู่ในตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับก็สีสันสวยงามเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการอัปโหลดรูปภาพ จาก อัลบั้มของเราเองนะครับหรืออัปโหลด Custom Watch Face นั่นเองนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Custom Watch Face นะครับตัวนี้ผมก็ลาลิซานะครับที่กำลังฮอตๆนะครับเป็นรูปชฎานะครับผมก็ดาวน์โหลดมานะครับแล้วผมก็ทำการเลือกสไตล์นะครับก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับจะเอารูปแบบไหนนะครับ ผมเลือกเป็นสีขาวแล้วกันอย่างนี้นะครับแล้วก็กำหนดตำแหน่งได้ด้วยนะครับ สามารถกำหนดตำแหน่งของการแสดงเวลาได้ด้วยนะครับผมเอารูปนี้นะครับ ผมก็ทำการติดตั้งนะครับ เขาก็จะอัปโหลดขึ้นไปนะครับที่ตัวเรือนนาฬิกาเดี๋ยวลองดูนะครับว่าหลังจากอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้รูปหน้าตาเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เสร็จแล้วเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลองมาดูใกล้ๆนะครับ มีความคมชัดสวยอ่ะมีความคมชัดสูงเลยนะครับ จะพูดว่าสวยตลอดเวลาเลยนะครับอ่ะเขาก็น่ารักนะครับ ก็มีเวลาขึ้นนะครับ เหมือนที่เราดีไซน์ไว้เลยนะครับ ตรงหน้าปัดของเราก็นี่ก็เป็น Custom Watch Face นะครับ ครับสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวแอปอีกสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ด้านล่างนะครับจะเห็นว่ามีกระเป๋าสตางค์ตัวนี้นะครับ ถ้าเรามี คิว อาร์ Code ของทั้ง สาม เจ้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น WeChat Pay Alipay หรือ PayPal นะครับ สามารถมาแอดนะครับ เพื่อ ให้สามารถแสดง คิว อาร์ Code ที่ตัวนาฬิกาได้ เราสามารถใช้จ่ายเงินได้นะครับ อย่างสมมติเข้าไปเซเว่นนะ ถ้าเขาเขารับ Alipay แล้วเรามีบัญชี Alipay เราก็สแกนผ่านนาฬิกาเราได้เลยนะครับ ไม่ต้องยกมือถือขึ้นมานะครับ นามบัตรนะครับ อย่างที่ผมแสดงให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้ารูปแบบนามบัตรนะครับ เป็น WeChat คิว คิว นะครับ Facebook WhatsApp แล้วก็ Twitter นะครับ ส่วนต่อมานะครับ สภาพอากาศตัวนี้นะครับ ถ้าเราเปิดก็ จะสามารถ เขาก็จะ อัปโหลด Data นะครับ ที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศนะครับ ขึ้นไปบนตัวเรือนนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้ ลองเข้ามาดูนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ก็มีโทรศัพท์ข้อความนะครับTelegram มีมาเพิ่มใหม่ด้วยนะครับ Telegram แล้วก็ WhatsApp นะครับ มี ไลน์ มี Instagram มี Gmail นะครับ แล้วก็มี Facebook นะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ เป็นนาฬิกาปลุกตัวนี้เราสามารถเพิ่มได้ถึงแปด แปดครั้งนะครับ ผมลองเพิ่มให้ดูนะครับ ครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ก็มีเลือกเวลานะครับ แล้วก็เลือกวันนะครับ อาจจะเลือกทุกวันก็ได้นะครับ แล้วก็มีการใส่ป้ายกำกับไว้ด้วยด้วยนะครับ แจ้งเตือนเพื่อสุขภาพนะครับ ถามกันหลายคนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มี หนึ่ง แจ้งเตือนการนั่งนานนะครับ ตัวนี้เป็นรูปเก้าอี้นะครับ เป็นความประจำนี่ไม่ใช่นะครับ แล้วก็เป็นการแจ้งเตือนการดื่มน้ำนะครับ เมื่อสักครู่ก็เด้งขึ้นมาครับ พอดีผมแคปไม่ทันนะครับ ก็จะเป็นรูปแก้วน้ำนะครับ กับเป็นรูปเก้าอี้นั่นแหละครับ แล้วก็ตัวนี้ถ่ายรูปนะครับ ค้นหาสร้อยข้อมือการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ผู้ที่ตอบผู้ติดต่อบ่อย ตัวนี้นะครับ เราสามารถเลือกจากโทรศัพท์เราอัพขึ้นไปที่ตัวเรือนนาฬิกานะครับ เพื่อเลือกการโทรจากในเมนูนี้ได้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นส่วนการออกกำลังกายนะครับ ของตัวแอปพลิเคชันนะครับ สามารถลองเข้ามาดูได้นะครับ ก็จะแสดงค่าสถิติต่างๆนะครับ ตัวนี้สามารถดูได้เอง แล้วก็สามารถ custom ได้ด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะแสดงค่าอะไรบนตัวเรือน เอ้ย บนตัวโทรศัพท์ บนตัวแอปของเรานี่นะครับ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นความดันโลหิต ความ ออกซิเจนในเลือดนะครับ อัตราการเต้นหัวใจนะครับ นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาดูในเมนูนี้ได้นะครับ เมนูการเคลื่อนไหวตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการออกกำลังกายตัวนี้จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ไม่เกี่ยวกับตัวเรือนนาฬิกานะครับ ก็ถ้าเกิดเราพกโทรศัพท์ไปก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับ ในการจับการออกกำลังกายของเราได้นะครับ ครับ แล้วก็กลับมาส่วนอุปกรณ์นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นส่วนหน้าจอเมนูของเรานะครับ ตัวนี้นะครับแอปพลิเคชันนะครับ สามารถสั่งซื้อ เป็นสมาชิกรายเดือนได้ด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ก็รายเดือนก็ สี่ สาม สิบสอง ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนนะครับ ตัวนี้ก็แพงขึ้นไปตามลำดับนะครับ รายนะครับ ฤดูกาลก็น่าจะ สาม เดือนนะครับ ก็จะสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็หลายตังค์อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอปนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ก็ไปใช้ ของฟรีของตัว แอปพลิเคชันของเขานะครับ เวลาเราซื้อในพวก Watch Face ต่างๆนี่นะครับ เราก็จะสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็โฆษณา ก็จะไม่มีนะครับ โฆษณาอย่างเช่นพวกนี้ก็จะหายไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวนาฬิกา smartwatch HW ยี่สิบสอง Plus Application WearFitPro ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังสั้นนะครับ จุดเด่นของ HW ยี่สิบสอง Plus ตัวนี้นะครับ จุดเด่นแรกนะครับ เป็น Wireless Charger นะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่ของครึ่งปีหลังของช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็สามารถวางแล้วชาร์จได้เลยนะครับ ไม่ต้องพะวงกับการเสียบชาร์จแบบ magnetic อีกต่อไปนะครับ จุดเด่นที่สองนะครับ ขนาดหน้าจอนะครับ การแสดงผลค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีความคมชัดสูงนะครับ contrast สีดำสีขาวแตกต่างกันชัดเจนนะครับ จุดเด่นที่สามนะครับ ฟังก์ชันการใช้งาน control นะครับ ทั้งสามแบบใช้งานได้หมดเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็คือปุ่มกดที่เม็ดมะยมสามารถกดได้ หมุนได้ และก็ปุ่มยาวสามารถใช้งานได้นะครับ จุดเด่นที่สี่นะครับ รูลำโพงนะครับ ให้มาสองช่องนะครับ เพิ่มความคมชัด แล้วก็ มีความดังที่มากกว่าปกตินะครับ ครับ และนี่ก็เป็นรีวิวของ HelloQQ Channel ของเรานะครับ ยังไงถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับนาฬิกาใหม่ๆในคราวหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ